สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับครัวเล่าเรื่อง วันนี้อยากชวนทุกคนมาย้อนเวลากันอีกสักหน่อยกับเมนูง่ายๆ ที่แอบซ่อนความทรงจำเอาไว้มากกว่าที่เห็น นั่นก็คือต้มจับฉ่าย พูดถึงต้มจับฉ่าย หลายคนอาจนึกถึงหม้อแกงใหญ่ๆ ใส่ผักนานาชนิด ต้มเปื่อยๆ รสชาติกลมกล่อม หวานซุปหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวและกระเทียมเจียว แต่สำหรับฉัน มันไม่ได้เป็นแค่เมนูอาหารนะคะ แต่เป็นเหมือนสมุดบันทึกของบ้านหลังหนึ่ง ที่เก็บบันทึกเรื่องราวของวันเก่าๆ ไว้ในทุกหม้อที่ต้ม ฉันจำได้ดีเลยว่าสมัยเด็กๆ บ้านเรามีตู้กับข้าวไม้สีน้ำตาลเข้มๆ ตั้งอยู่ตรงมุมครัว ใต้ตู้มีลิ้นชักเล็กๆ เอาไว้ใส่ข้าวสาร ข้างบนเป็นช่องๆ เอาไว้เก็บของแห้ง กระปุกน้ำตาล ขวดซีอิ๊ว และโหลฟองเต้าหู้แห้ง เวลามีงานรวมญาติหรืองานไหว้บรรพบุรุษทีไร ตู้กับข้าวจะเต็มไปด้วยวัตถุดิบทั้งผัก ทั้งเนื้อสัตว์ เหลือๆ ปะปนกันไปหมด แม่มักจะเป็นคนจัดการของเหลือเหล่านั้นทุกครั้งหลังจบงาน แม่จะเดินเปิดตู้กับข้าวหยิบผักเหลือๆ กะหล่ำปลี หัวไชเท้า แครอท คะน้า ผักกาดขาวที่ใกล้จะเหี่ยว ใส่รวมๆ กันในกะละมังน้ำ แล้วก็จะเปิดโหลหยิบเห็ดหอมแห้งแช่น้ำไว้ ฟองเต้าหู้แห้งอีกหยิบหนึ่ง ตอนนั้นฉันชอบไปยืนเกาะขอบโต๊ะมองดูแม่จัดแจงของ รู้สึกเหมือนแม่กำลังเปิดตู้สมบัติ เพราะทุกครั้งที่แม่เปิดตู้กับข้าวจะได้กลิ่นของข้าวของแห้ง กลิ่นเต้าเจี้ยว กลิ่นกระเทียมแห้งที่วางรวมกัน หอมอวนแบบบ้านๆ แม่บอกฉันเสมอว่าต้มจับฉ่าย ไม่มีกฎว่าต้องใส่อะไรบ้าง ขอแค่เป็นของกินได้ แล้วเข้ากันก็ต้มรวมกันไปเลย และนั่นคือเสน่ห์ของเมนูนี้ค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำสะอาด ใส่โครงไก่หรือกระดูกหมูลงไป เคี่ยวไฟอ่อนๆ ให้ซุปหวานจากกระดูกก่อน ระหว่างนั้น แม่จะบุบกระเทียมพอแตกลงไปผัดกับน้ำมันในกระทะให้หอม แล้วตักใส่หม้อ จากนั้นทยอยใส่ผักแข็งๆ ลงก่อน ทั้งหัวไชเท้า แครอท กะหล่ำปลี ตามด้วยผักใบที่เหลือ พอผักเริ่มนิ่ม แม่จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปคนให้ละลาย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และน้ำตาลกรวดเล็กน้อย แม่ชอบใช้เต้าเจี้ยวยี่ห้อเดียวกับที่ยายเคยใช้ บอกว่ามันมีรสเค็มกลมๆ และกลิ่นหมักถั่วเหลืองแบบโบราณที่ไม่เหมือนใคร สิ่งที่ฉันประทับใจที่สุด ไม่ใช่แค่รสชาติของต้มจับฉ่าย แต่เป็นบรรยากาศในครัวตอนนั้น เสียงน้ำซุปเดือดปุดๆ ไอร้อนลอยขึ้นมา กลิ่นหอมของผักต้มกับกระเทียมเจียวอวลไปทั่วบ้าน เสียงแม่คุยกับยายบ้าง กับป้าข้างบ้านบ้าง ฉันมักจะนั่งแกว่งขาอยู่บนเก้าอี้ไม้เตี้ยๆ มองแม่คนหม้อใหญ่ ชิมรสไป พลางหยิบชามแบ่งให้ทุกคน พอโตขึ้น ฉันก็พยายามทำต้มจับฉ่ายให้ได้แบบนั้น แต่ไม่ว่าเครื่องปรุงจะครบ หรือผักจะเป๊ะตามสูตรยังไง กลิ่นของวันเก่าๆก็ยังไม่เหมือนเดิม จนวันหนึ่งถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เติมรสชาติให้ต้มจับฉ่ายไม่ใช่แค่เต้าเจี้ยวหรือกระเทียมเจียว แต่เป็นเสียงหัวเราะและกลิ่นความทรงจำในครัวหลังบ้าน ทุกวันนี้ตู้กับข้าวในบ้านฉันไม่มีโหลแก้วใหญ่ๆ เหมือนตอนเด็ก แต่ฉันยังคงเก็บฟองเต้าหู้แห้ง กับเห็ดหอมเอาไว้เผื่อวันไหนอยากต้มจับฉ่ายจะได้หยิบมาใส่หม้อ และเชื่อไหมคะทุกครั้งที่ได้กลิ่นต้มจับฉ่ายเดือดๆในหม้อ ก็เหมือนได้กลับไปอยู่ในครัวเก่าๆอีกครั้ง เพื่อนๆลองเปิดตู้กับข้าวดูนะคะ วันไหนเจอผักเหลือ อย่าทิ้ง แค่จับมารวมกัน ใส่เต้าเจี้ยว ปรุงรสหน่อยแล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน คุณอาจจะได้หม้อต้มจับฉ่ายที่เต็มไปด้วยกลิ่นอุ่นๆของบ้าน และความทรงจำแสนพิเศษ เหมือนที่ฉันเคยมี ถ้าชอบเมนูง่ายๆกับเรื่องเล่าสบายๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วกดติดตามครัวเล่าเรื่องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ